สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ หลังจากจบเกมบิ๊กแมตช์นะคะศึกชิงที่ 1 ระหว่างทีมฮุนไดฮิลสเตรทกับทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ค่ะ วันนี้ต่ายจะพาเพื่อนๆมาอ่านคอมเมนต์ของชาวเกาหลี ว่าเขาจะมีความคิดความเห็นอย่างไรที่ทางฮุนไดสามารถเอาชนะฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ได้คาบ้าน 3-1 เซตแบบนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยนะคะ คอมเมนต์นี้เขียนเอาไว้ว่า เกมนี้ผู้เล่นจากฮุนไดเสิร์ฟดีทุกคน ไม่เหมือนพิงค์สไปเดอร์เสิร์ฟเสียกันเยอะมาก คอมเมนต์ต่อมาค่ะ วิภาวีทำหน้าที่ตัวเองได้ดีมากๆ ขึ้นตีก็เด็ดขาด เกมรับก็เหนียวแน่น ชื่นชมจริงๆ ผู้เล่นจากประเทศไทยรายนี้ไม่ทำให้เราผิดหวัง คอมเมนต์ต่อมาค่ะ พอเห็นจังหวะที่โค้ชตบมือให้วิภาวี ฉันปลื้มใจแทนเธอจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ สุดยอดมากๆ วันนี้เอาชนะทีมยักษ์ใหญ่อย่างฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ไปได้ ไม่ธรรมดา แมตช์ต่อไปขอให้ชนะอีกนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาก็เขียนมาสั้นๆนะคะ เขาเขียนมาว่าวิภาวี เธอทำให้ฉันน้ำตาไหล ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าน้ำตาไหลเนี่ยเพราะดีใจหรือเขาอาจจะเป็นแฟนวอลเลย์บอลของฮึงกุกหรือเปล่า เขาเสียใจหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ โมมา วิภาวี และยางฮโยจินทำหน้าที่ได้สุดยอดมากๆ การรุกของเธอทั้ง3คนน่ากลัวจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ผู้เล่นในทีมฮุนไดทุกคนดูสนุกกับการเล่นเกม ไม่เครียดดูผ่อนคลายมากๆ ต่างจากผู้เล่นของฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ที่สีหน้าออกได้ชัดเลยว่าเครียดและถูกกดดันอย่างมาก อันนี้ต่ายเห็นด้วยมากๆเลยนะกับคอมเมนต์นี้นะคะ เพราะว่าเฮดโค้ชของทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์เนี่ยค่อนข้างดุมากๆนะคะ คือดุลูกทีมตลอดเลยนะ ยืนอยู่ข้างสนามก็ดุ ตอนขอเวลานอกก็ดุนะคะก็อาจจะสร้างความกดดันให้กับนักกีฬาอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ช่วงหลังมานี้เห็นได้ชัดเลยว่าฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ฟอร์มตกมาก น่าเสียดายจริงๆ คอมเมนต์นี้นะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นแฟนของทางฮึงกุกแน่นอนนะที่เข้ามาคอมเมนต์ค่ะ อาจจะเสียดายฟอร์มของคิมยอนคยอง แล้วก็เสียดายฟอร์มของทีมด้วยนะที่ดู drop ลงค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ เก่งมากๆให้กำลังใจนะรักฮุนไดรักวิภาวีและรักคิมดาอินแม้วันนี้เธอจะไม่ได้ลงมาเล่นเพราะอาการป่วยอย่างไรฉันก็ให้กำลังใจเธอเสมอ เป็นแฟนของคิมดาอินค่ะทุกคนให้กำลังใจคิมดาอินนะที่ไม่ได้มานะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ทั้งรับทั้งขุดทั้งตบครบเลยสำหรับวิภาวีผู้เล่นจากประเทศไทยรายนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆทีมฮุนไดโชคดีมากที่ได้เธอมาร่วมทีมโอ้โหคอมเมนต์นี้ค่ะทุกคนเป็นอะไรที่ปลื้มใจจริงๆนะถ้าน้องสองวิภาวีได้เห็นคอมเมนต์นี้เชื่อว่าน้องจะต้องดีใจมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ไม่เข้าใจทำไมวิภาวีไม่ติดออลสตาร์ฝีมือระดับนี้ นี่ก็น่าจะเป็นแฟนวอลเลย์บอลของน้องสองเลยนะคะที่เขามองว่าน้องสองควรจะได้ไปร่วมเล่นในเกมวอลเลย์บอลออลสตาร์ค่ะแต่ว่าเกมรายการออลสตาร์เนี่ยก็ไม่ได้มีความสำคัญมาตัดสินอะไรนะมันเป็นแค่โปรแกรมที่จัดมาเพื่อความสนุกสนานค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ทีมฮุนไดสามารถเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่อย่างฮึงกุกไปได้ไม่ธรรมดาต่อไปนี้ถ้าฮึงกุกไม่พัฒนาตัวเองทีมจะค่อยๆลดระดับความแข็งแกร่งลงไปเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ โมมาทำหน้าที่ได้ดีจริงๆฉันมองว่าผู้เล่นคนนี้แม้จะรูปร่างใหญ่แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเธอเลยเธอขึ้นตีขึ้นกระโดดได้เด็ดขาดอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาค่ะ การแข่งขันในครั้งนี้เพิ่มความมั่นใจให้กับฉันอย่างมากฉันเชื่อว่าฮุนไดฮิลสเตรทจะต้องเป็นอันดับหนึ่งนับตั้งแต่ครั้งนี้ไปจนจบฤดูกาล โอ้โหก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจทีมฮุนไดอย่างมากเลยนะคะเขามองว่าจะต้องเป็นอันดับหนึ่งของฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ยางฮโยจินเธอยังคงเป็นตัวเด็ดของทีม คอมเมนต์นี้ก็มาสั้นๆนะคะเขาชื่นชมการเล่นของยางฮโยจินค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เห็นจังหวะที่วิภาวีวิ่งเข้าไปเพื่อรับบอลนี่แหละคือความตั้งใจความทุ่มเทของนักกีฬามืออาชีพ ก็น่าจะเป็นช็อตที่น้องสองวิภาวีเนี่ยพุ่งตัวเองเข้าไปรับบอลนะคะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยบอลจะอยู่ประมาณหน้าเน็ตพอดีนะเป็นอะไรที่ดุเดือดจริงๆนะคะดูไปแล้วก็สนุกแล้วก็ลุ้นว่าน้องจะรับทันไหมปรากฏว่าเอามือไปแพนเค้กแล้วก็รับทันค่ะทุกคน แต่ว่าแต่จำไม่ได้ว่าในช่วงนี้เนี่ยแต้มเนี่ยได้ใครนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ เรารู้ว่ามันเหนื่อย เรารู้ว่าคุณต้องทุ่มเทขนาดไหน ฉันขอบคุณจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ในช่วงฤดูหนาวนี้ฉันต้องมีความสุขมากๆแน่นอน เขาคอมเมนต์มาแค่นี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นแฟนของทางฮุนไดนะ ที่มองว่าครั้งต่อไปก็น่าจะชนะอีก แล้วก็จะมีความสุขแฮปปี้ประมาณนี้ค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องกลัวทีมไหนแล้วสินะ ก็เป็นคอมเมนต์สั้นๆอีกเช่นกันค่ะทุกคน แล้วก็เป็นลักษณะของการข่มๆด้วยนิดๆนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ วิภาวี ฉันหลงรักเธอ รอยยิ้มของเธอทำให้ฉันมีความสุข คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันไม่คิดเลยว่าฮุนไดจะเอาชนะฮึงกุกได้ง่ายดายแบบนี้ ต่อไปนี้ฮุนไดจะต้องขึ้นอันดับหนึ่งของตารางจนจบฤดูกาลอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฮึงกุกต้องไปฝึกฝนตัวเองมาใหม่นะ จึงจะสู้กับฮุนไดได้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันชอบจังหวะหยอดของวิภาวี เธอหยอดได้ฉลาดมากๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ อะไรจะแข็งแกร่งขนาดนี้ฮุนได เธอไม่แพ้เลยหรือ ชนะรวดเดียวเลย นี่สินะว่าที่แชมป์ โอ้โห ก็อวยกันมากๆเลยนะสำหรับคอมเมนต์นี้ค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันจะติดตามผลงานของคุณตลอดไป เชียร์ฮุนได เชียร์วิภาวี คอมเมนต์ต่อมาค่ะ โมม่าเข้าขากันกับตัวเซตได้ดีมาก แม้ว่าคิมดาอินจะไม่อยู่ แต่เธอทำผลงานของเธอได้ดีจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ขอชื่นชมโค้ชที่วันนี้สามารถทำให้ฮุนไดชนะได้ โค้ชคนนี้เก่งจริงๆ นี่แหละค่ะทุกคนก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะที่ต่ายได้หยิบยกมาให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้รับทราบกันนะคะ ว่าทางเกาหลีเนี่ยเขาพูดถึงน้องสองวิภาวีพูดถึงทีมฮุนไดว่าอย่างไรนะ แต่ก็ต้องบอกกันตามตรงค่ะว่าสำหรับแฟนวอลเลย์บอลของฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์เนี่ยเขาก็จะมีคอมเมนต์ที่ แตกต่างไปกว่านี้นะคะก็จะเป็นคอมเมนต์ที่เชิงให้กำลังใจทีมของเขานะแล้วก็มีการต่อว่าไปที่เรื่องของโค้ชด้วยนะคะว่าโค้ชนั้นแก้เกมไม่ดีอะไรต่างๆนานานะแต่คอมเมนต์ที่ต่ายเอามาในวันนี้ส่วนมากก็จะเป็นแฟนวอลเลย์บอลของฮุนไดซะมากกว่านั่นเองค่ะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะหากต่ายพูดผิดหรือว่าพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ